ตามกันต่อครับคุณผู้ชมครับที่ดาราสาวชื่อน้องแป้งก็แล้วกันนามสมมุติเนี่ยนะฮะไปฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตหลานของรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ซึ่งมีหน้ามีตาในสังคมแล้วเป็นอยู่ในแวดวงไฮโซด้วยล่าสุดวันนี้อย่างที่เห็นในภาพเลยน้องแป้งไปกับพี่สาวแล้วก็ทีมทนายไปยื่นนะฮะคัดค้านการประกันตัวนายอภิดิษฐ์หรือว่านายเอ็มที่เป็นหลานชายของอดีตรัฐมนตรีเป็นจำเลยในคดีล่วงละเมิดทางเพศนี่ฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เดินทางไปที่ศาลเนี่ยนะครับ ซึ่ง ทางทนายเองบอกว่าพาผู้เสียหายมายื่นคัดค้านการประกันตัว เพราะกลัวว่าการที่นายเอ็มเนี่ยอาจจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับคดี หรือทำลายพยานหลักฐาน เช่นการลบแชทไลน์หรือไม่ เพราะมันเป็นหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางด้านของน้องแป้งเองก็บอกว่านอกจากเรื่องการลบแชทไลน์แล้ว ทางด้านเอ็มเองยังเคยพยายามข่มขู่แล้วก็บอกว่ามีคลิปยืนยันเป็นหลักฐาน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะขอคัดค้านให้ศาลเนี่ยช่วยพิจารณาแล้วก็เมตตาด้วย เพราะห่วงว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสำคัญและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ